วันนี้เราจะมาเล่นเกมชิวๆหน่อยละกันนะครับ ก็จะเป็นเกมที่ให้เราไปเดินป่าเดินเขานะครับนะภูเขาวันนี้ที่เราจะไปเดินมันคือภูเขาอะไรเนี่ย SUMBING อย่างนั้นเหรอป่ะลุยกันนะครับ อุ้ยด่านมันดูดีดูเด่นอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวด่านมันดูสวยอยู่นะคุณผู้ชมนะเราต้องไปทางไหนนะต้องไปทางนี้ไหมนะมีไก่ด้วย เฮ้ยไก่ เราฆ่าไก่ได้ปะวะคุณผู้ชม อย่างแรกผมคิดว่าเราเอ้ยอะไรอะ เฮ้ยโอ้โหดูเหมือนจะมีพายุมานะครับผม เฮ้ยมีตัวบงสภาพอากาศ อย่างแรกเลยคือผมคิดว่าเราอาจจะต้องมาเปลี่ยนชุดก่อน มันฟรีป่ะวะเนี่ย backpack เนี่ยน่าจะฟรีนะ backpack ฟรี เสื้อล่ะนี่ไง อ้าวเสื้อปีนเขาก็ฟรีโอเคตอนนี้เราพร้อมยังดูเหมือนต้องใส่หมวกด้วยนะนี่ไงมีต้องหมวกด้วย มีหมวกด้วยครับผมโอ้ หมวกแต่ว่าหมวกเรามันทะลุผมว่ะมีน้ำด้วยนะเนี่ยเราสามารถดื่มน้ำตรงนี้ได้ปะ อ๋อนี่ไงเรามีขวดน้ำเนี่ย ขวดน้ำมี 100% นะเราสามารถมา refill น้ำที่ตรงนี้ได้นะครับทุกๆแคมป์ที่เราเจอนะโอเคผมว่าอย่าเสียเวลาเลยดีกว่านะ เราจะมาเดินผจญภัยชิวๆหวังว่ามันจะไม่มีผีนะครับเพราะว่าหน้าปกเกมมันสดใสสดใสนะครับนี่ผมมาถูกทางวะเนี่ยน่าจะถูกแหละนะครับเพราะตอนนี้ดูเหมือนจะหมอกลงหรือเปล่าแต่สภาพอากาศมันขึ้นว่าลมแรงนะครับนะชักไม่ค่อยไว้ใจแล้วสิว่าจะมีผีหรือเปล่านะครับโอ้แต่ว่าสภาพอากาศอย่างนี้เนี่ยคือเราไม่เห็นวิวข้างทางนะสิโอ้อะ What the hell is that โอ้โหมันต้องผจญภัยอย่างนี้เหรอเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่นะเอาจริงคือจะมาท้าทายเซียนดัดออบบี้ ไม่ได้แดกกูร็อกนะครับนะ ดูเหมือนเราต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับนะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมโดนโอ้โห มี damage เกิดขึ้นครับผมเดินชนหนามครับโอเคเราต้องระวังหนามด้วยนะ เผื่อว่าเราจะเจอหนามตำนะครับโอเคมีการทำตรง damage interact กับพืชนะครับชิวๆนะครับนี่กูมาเดินเขาหรือกูกำลังจะมาทดสอบความกล้าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอ้ย การเดินเขาเนี่ยประมาทแม้แต่นิดเดียวเท่ากับถึงตายเลยนะเมื่อกี้ผมดีนะมันเป็นแค่เกมนะครับ ถ้าเป็นชีวิตจริงเลยผมอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะครับนะเฮ้ยดูเหมือนว่าสภาพอากาศจะท้องฟ้าแจ่มใสแล้วปิดไฟฉายก่อนนี่อุ้ย คุณผู้ชมดูดิ เชี่ยมันเป็นอะไรเรียกว่าอะไรอ่ะมันคืออะไรนะดูเหมือนเราสามารถเก็บสตรอเบอรี่กินได้ด้วยว่ะ โอ้นี่ไงเราเก็บสตรอเบอรี่ เท่ากับว่าตัดไม้ทำลายป่าหรือเปล่าครับผมอันนี้ไม่รู้นะลุยกันต่อครับผมอุ้ยตรงนี้มีกระต๊อบนะ ลองเดินไปดูดิด้วยความชอบเสือของเราครับผมนี่คืออะไรอ่ะมีกระดงกระดาษเป็นพ็อปนะ พักผ่อนตรงนี้หน่อยมีศาลาครับกินน้ำหน่อยแล้วก็มันมีที่ refill น้ำอยู่พอดีนะเรา refill น้ำได้ไหม หรือว่า refill ไม่ได้ถ้าน้ำไม่หมดอย่างนั้นเหรออุ้ยเจอแอปเปิลด้วยว่ะเดี๋ยวกูเก็บหมดอะตอนเนี้ย เก็บของป่าไว้ก่อนแล้วกันโอ้โหของเต็มแล้วว่ะคุณผู้ชมผมว่าเราออกเดินทางต่อดีกว่าเราทะเลถลายเกินไปแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ถึงจุดหมายปลายทางซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดหมายคืออะไรนะมันเป็นภูเขาในประเทศอินโดนีเซียนะครับนะซึ่งผมไม่มีปัญญาไปหรอกก็หวังพึ่งใน Roblox เนี่ยแหละนะครับนะเราลองกระโดดลงไปดีไหมฮะจ๊ะ เอ้ย เลื่อนรถผมว่าเราไม่ควรกระโดดลงไปในพื้นนาของใครมั่วซั่วนะครับ เราอาจจะโดนเจ้าของไร่เนี่ยเอาปืนยิงก็ได้นะไปกันต่อครับโอ้ยเจอเส้นทางหาเรื่องโหดอีกแล้วไงแต่มันก็ไม่โหดไงเข้าใจปะมันไม่เท่าไหร่อยู่แล้วไง ผมไม่รู้ว่าเส้นทางจริงเนี่ยมันมีอย่างนี้หรือเปล่านะ หรือเพราะว่ามันเป็นเกมไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาถือร่มได้อ่ะ ไปเอาร่มมาจากไหนวะไอ้หนุ่ม เดินถือร่มในป่ามันก็เฟี้ยวเหมือนกันนะ เข้าใจปะ ถ้าฝนตกด้วยมันก็เข้า feel เลยอะแบบ roleplay แบบฉันมาเดินเข้าวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่านะครับนะ What the hell is that? What the hell? เอ้า อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยกูว่าไม่ใช่ละ อะไรอะทำไมอยู่ดีมันมี แปลกๆแล้วนะครับเจอผีเขาต้มมัดว่ะมันต้องอยู่แถวต้นกล้วยไม่ใช่เหรอแล้วเมื่อกี้คือผมเดินหลบหนีไม่ได้เลยนะเว้ยคุณผู้ชมคือมันเหมือนกับมันจุดักทางผมไปแล้วอะเกมแม่งเหลี่ยมหนาเตอะจัดเลยนี่หว่าพักเรื่องผีเขาต้มมัดไปก่อนแล้วกัน เราผ่านตรงนี้ก่อนดีกว่าครับผม บางทีมันก็ต้องใช้สมาธินะ เฮ้ยเอา ใครเห็นก็ว่าถึงนะครับแต่กูตกโอ้มันมีผีจริงๆด้วยว่ะคุณผู้ชมที่หานะ ไม่ปลอดภัยว่ะป่านี้ไม่ปลอดภัยครับป่าอินโดนีเซียไม่ปลอดภัยครับผม แล้วคือตอนแรกเนี่ยเหมือนผีมันจะไปไล่ไอ้คนข้างหน้านะแต่ว่ามันดันมาหาผมพอดีไงแบบเอ้ยเจอคนอยู่ตรงนี้พี่วิ่งมาเลยโอเค เราเจอจุดพักแคมป์อย่างเงี้ย ขออนุญาตกินน้ำหน่อยแล้วกันนะน้ำลดประมาณ 10% กินผลไม้ด้วย อาหารลดนะครับอุ้ยแล้วหัวใจเราลดว่ะ หัวใจลดอย่างนี้คือดูเหมือนว่าผมอาจจะต้องหาเตียงนอนพักนะ เราอาจจะต้องหาจุดแคมป์ที่มันมีเตียงให้เราพักผ่อนนะครับหัวใจเนี่ยน่าจะบ่งบอกถึงร่างกายในการผจญภัยนะตรงนี้ดูเหมือนจะมีน้ำตกว่ะว้าวน้ำตกคุณผู้ชมเราเดินทางมาถึงน้ำตกลาบลมผมไม่อยากให้ท้องฟ้ามันมืดก่อนนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย 4:30 แล้วนะหลังจากที่เราสัมผัสประสบการณ์กับผีข้าวต้มมัดกลางทางเมื่อกี้เนี่ย แล้วมันโผล่มาตอนกลางวันด้วยเนี่ย ก็เลยแอบกังวลว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเหิมเกริมนะครับนะ ขออนุญาตรีบไปก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยของตัวเองในตอนกลางคืนนะครับเผื่อว่าเราจะไปถึงแคมป์สักแคมป์หนึ่งก่อนที่ฟ้าจะมืดเพราะตอนนี้ 4:30 แล้วนะจ๊ะ ข้างหน้าดูเหมือนจะมีคน ยืนอยู่เฉยๆแล้วกูได้ยินเสียงอะไรสักอย่างครับ แล้วข้างหน้านี่คือแหลกเหรอเนี่ยข้างในนี้มันเหมือนจะมีทางไปอ่ะคุณผู้ชมมันเหมือนกับคนขี้เสือกเวลาเห็นอะไรที่มันแบบน่าสนใจแล้วก็เดินเข้าไปตายอ่ะคุณเคยดูหนังผีเกรดบีป่ะใช่ครับเราเป็นแบบนั้นครับเรากำลังจะเข้าไปหาตัวเองให้ตายครับผมแล้วมันคือเหมือนถ้ำผีป่ะ ต้องเปิดไฟครับผม เรากำลังลนหาที่ตายครับตอนนี้ โอเค เฮ้ยอะไรวะนะ ใครอะ อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนมาร่วมทางว่ะ อย่างน้อยที่สุดเราก็มีเพื่อนเดินตามหลังเรามาคุณผู้ชม เฮ้ย เจออะไรไม่รู้วะ เจอใครไม่รู้ว่าเป็นป้ายเอาทางตันมาคุณผู้ชมต้องกลับว่ะ มันเหมือนมีรูปภาพใครก็ไม่รู้เมื่อกี้นะครับ ข้าเนี่ยจะพาเจ้าไปสู่ทางออก What the hell is that นี่คืออะไรอ่ะอ๋อมันคือแบบว่า player top top หรอกูเลยไม่รู้อ่ะ เหมือนเป็นสุสานเลยนะเว้ยมันเหมือนกับเป็นแบบรายชื่อของ player อะไรสักอย่างนะครับนะเขาเขียนว่า Top Hall of Fame หรอไปดีกว่าครับผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีสาระสำคัญอะไรสำหรับผมนะ แล้วเพื่อนที่มาด้วยเมื่อกี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ เหมือนกูหลงว่ะตอนเนี้ย โอเคทางออกอยู่นี่ว่ะ ทางออกอยู่นี่ครับผม โอเค นี่แต่มันมีทางแยกอื่นอีกว่ะคุณผู้ชม เอาละมึงจุดจบของคนขี้เอ้ย แล้วเราก็เจอกันจนได้นะเพื่อนเมื่อกี้โอ้นี่มันขึ้นไปยังไงวะเนี่ยเราขึ้นทางนี้ป่ะเหมือนผมเจอทางไปต่อว่ะคุณผู้ชม นี่มันต้องขึ้นทางนี้ เอ๊ะ เอาละ บางทีจุดของการขี้เสือกมันอาจจะทำให้เราประสบความสำเร็จก็ได้นะ โอเค ออกดีกว่า ออกจากตรงนี้ดีกว่าคุณผู้ชมผมว่าอุ้ย ฟ้าร้องครับ ออกดีกว่าผมเสียเวลานี้นานเกินไปนะไปออก เฮ้ยอีนี่มันยืนรอผมด้วยว่ะ ยืนรอทำไมวะ ไม่รู้จักมึงด้วย อุ้ยดูเหมือนว่าฝนตกด้วยนะตอนนี้สภาพอากาศฝนตกครับผม โอ้โห นั่นคือเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย ฝนตกฟ้าร้องเนี่ยนะ เฮ้ยเลือดเราลดเหรอเฮ้ยเลือดเราลดว่ะคุณผู้ชมดูเหมือนว่า เราเดินกลางฝนไม่ได้ครับเราเดินตากฝนไม่ได้ครับอ้าวกูเดินตากฝนกูจะตายเหรอเนี่ยอะไรของมึงนี่เราต้องหาที่หลบมา หัวเราแหลกด้วย เราต้องหลบในถ้ำก่อนครับเลือดเราโอ้โหพลังกายเราจะหมดแล้วว่ะกินอาหารก่อนแล้วกัน การเดินป่าเนี่ยมันยุ่งยากจริงไหม เราเดินคนเดียวตอนนี้ 5:30ฝนตกติดอยู่ในถ้ำ บรรยากาศแม่งชวนแบบมีฆาตกรออกมาฆ่ากูเหลือเกินนะครับนะ แม่งเข้าสู่หนังผีที่หนังสยองขวัญเลย อารมณ์แบบว่ามีชายหนุ่มกำลังเดินป่าอยู่คนเดียวแล้วเขามาเจอถ้ำระหว่างฝนตกต้องหลบอยู่ในนี้ก่อนที่ฝนจะหยุดนะครับแล้วค่อยออกเดินทางต่อ และเขาก็ไปสำรวจถ้ำเจอฆาตกรรมตายคาถ้ำไม่ไปถึงจุดหมายนี่แม่งพล็อตหนังสยองขวัญชัดชัดผมว่ายังไงถ้าเรารอฝนหยุด มันน่าจะอีกนานว่ะ ผมว่าเราไปสำรวจถ้ำเนี่ยคุณผู้ชม ถ้ารอฝนหยุดน่าจะไม่ได้การว่ะ ไป ตอนนี้เหมือนฝนจะหยุดน่ะแล้วพอกูเดินเข้ามาฝนหยุดโอ้เหลือจะเชื่อ เกม สภาพอากาศยังดีที่เรายังเดินไปไม่ลึกนะอันนี้แค่หมอกลงเฉยๆนะไปกันต่อดีกว่าครับผมมันโหดหินเหลือเกินคุณผู้ชม นี่ชีวิตจริงมันมีคนเดินมาอย่างนี้จริงไหมเนี่ย ตายอะตายก็ตายแค่นั้นแหละ ตายก็แยกย้ายนอนนะครับนะโอเค ไป นี่กูบินตรงจากประเทศไทยเพื่อมาปีนเขาอย่าตายไม่ได้นะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไปรีบไปรีบไป ไม่เท่าไหร่หรอกแค่นี้ แต่ผีข้าวต้มมัดเกมนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเฮ้เข้ามาในถ้ำเหรอถ้ำเดิมที่กูออกมาเนี่ย ทางนี้เหมือนเขาจะห้ามไปนะ เหมือนเขาจะห้ามไปว่ะคุณผู้ชม แต่ตาม step พวกหนังเกรดบีกับตัวละครโง่ๆ เราต้องเข้าไปว่ะเมื่อมีรูปอะไรด้วยดูดิ เอ๊ะ แล้วก็มีรูปด้วยคุณผู้ชม นี่ดูเหมือนจะเป็นเหตุการณ์ฆาตกรนะครับ เราจะไม่ออกนอกเส้นทางแล้วกันนะ นี่เราควรไปทางไหนวะไปตามป้ายแล้วกัน เพราะเราควรไปตามป้ายนะป้ายมันชี้ไปไหนก็ไปทางนั้นนะ อย่าออกนอกเส้นทางบ่อยเดี๋ยวจะไม่ถึงจุดหมายนะครับอุ้ย เอาแล้วเราเจอแคมป์แล้วครับผมแคมป์แรก เอี้ยกูเดินมาตั้งนานเพิ่งถึงแคมป์แรกขออนุญาต save ก่อนเลยเพราะกูจะตายแล้วนะครับ โอเคนี่น่าจะเป็นจุด save ปะเหมือนได้ยินเสียงไก่นะครับเพิ่มพลังหัวใจก่อนนะกันนะครับก่อนเดินทางต่อนะ เดี๋ยวเรากินผลไม้แล้วก็ออกเดินทางต่อเลยดีกว่า refill น้ำหน่อยเรียบร้อย ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะหุ้ยไก่ จับไก่ไม่ได้ว่ะเขาจับไก่ไม่ได้ว่ะใครเข้าไก่มาปล่อยไว้เพราะอยากให้กูรู้นะอุ้ยมันสามารถซื้ออะไรได้ด้วยนะเรามีตังค์เท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ย hunt chicken ว่ะมีดคุณผู้ชมไก่ไม่ครับไก่อีกไก่ ว่าแล้วว่าทำไมมันถึงมีไก่คุณผู้ชม ไก่จ๋าอยู่ไหนจ๊ะ ไก่ไม่ครับไก่ เสือ เสือ แต่เราอยากเอาไก่มันมากินน่ะ แล้วกูนอนทำไมเนี่ย ไก่มันไม่ตายว่ะผู้ชมเฮ้ยมันไม่ตายว่ะ มันไม่ตายครับเอา คือมันฆ่าไก่เอามาเป็นอาหารไม่ได้นะครับนะนี่ผมไม่ได้ตั้งใจจะทรมานสัตว์นะเว้ยที่ซื้อมีดมาเนี่ยคือผมอยากเอาไก่มากินเพื่อเดินทางได้ดีขึ้นครับแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ตายว่ะใช่ไหมขอลองแทงอีกสักหน่อยดิมันจะตายปะวะ ถ้ามันไม่ตายนี่คือผมจะไม่แทงมันแล้วนะเพราะมันทรมานสัตว์นะครับ โอ้ตายตายโอเคโอเคนี่ไงคือผมตั้งใจจะเอาเนื้อสัตว์มากินนะครับนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นไก่ดิบว่ะคือเราต้องย่างเองโดยการหาไฟแช็กมาครับอ๋อผมว่าผมเห็นไม้ร่วงอยู่ตามพื้นมันน่าจะเก็บมาได้นะ นี่เดี๋ยวเราเอาไม้มาก่อฟืนกันนี่ผมว่าใช่ป่ะ แล้วก่อฟืนยังไงอะเอาไม้ใส่ไปไงวะโอเค เราจะย่างไก่ตรงนี้กันครับผมก่อนไปเคยดูอังกอร์เปล่าอังกอร์มันต้องย่างไก่อยู่แล้วไง เอาไม่จุดไม่ติดเหรอโอ้โหนี่ไงเราเมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจำจ้า ไก่ย่างได้ไหม เฮ้ย ไก่ย่างลงไปแล้วเอาไก่ไปไหนวะนี่ไง เอาไก่เข้าไปย่างได้ไหมเนี่ยเอามันไม่ย่างว่ะคุณผู้ชมอ๋อนี่มันย่างแล้วมันย่างแล้ว มันย่างอยู่มันย่างอยู่ใช่ไหม ใช่ปะวะ มันไม่ย่างว่ะ หรือว่าบางที มันไม่จำเป็นว่ะคุณผู้ชมมันอาจจะกินไก่ดิบได้เลยนะ โอ้โหแล้วพอกูจะออกเดินทาง ฝนตกอากาศหนาวโอ้กูเพิ่งเสียตังค์ซื้อชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะเนี่ยให้เกิดแก่เจ็บตายนะครับ timing มันดีเหลือเกิน ดูดิเนี่ยผมจะออกเดินทางมันต้องหาต้นไม้อยู่อ่ะโอ้โห เสียเวลากับการย่างไก่ทำไมวะกูไม่เข้าใจจริงเลยกูทำอะไรอยู่ ผลอยู่แล้วเราไปต่อดีกว่าเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย น่าจะใช่นะเราไปต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมเอาจากที่เราเสียเวลากับการพยายามปิ้งไก่ครับ เอ้า เพราะกูมาผิดทางเนี่ยกูหาทางไปไม่เจอ อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มันอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ไงมันอยู่ตรงนี้โอเค ขออีกสักแคมป์นึงแล้วกันนะ รู้สึกว่าผมเนี่ยเสียเวลากับการเดินทางมาแคมป์แรกนานมากเลยอ่ะอ๋อนี่เพิ่งสังเกตนะว่าตอนนี้คือเที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้คือเที่ยงคืนนะครับผมนี่กูเดินออกเดินทางตอนเที่ยงคืนนะคุณผู้ชมนะดูเหมือนเรากำลังเดินขึ้นเขาชันว่ะ จะไม่มีพงมีผีมีทรงมีเสืออะไรใช่ไหม เข้าป่าเขาจะพูดถึงเสือรู้จักหรือเปล่าตอนนี้เราเดินทางตอนเที่ยงคืนนะ ผมคิดว่าถ้าเราเนี่ยเดินทางไปอีกสักแคมป์หนึ่งเนี่ยแล้วมันกำลังปีนขึ้นเขาเนี่ยโอ้ยกูตกแยะบางทีเนี่ยเราอาจจะไปเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าพรุ่งนี้ก็ได้นะโอ้ยอะไรอะชิบหายแล้วมันมีป้ายบอกครับผม Danger Zone ครับผมข้างหน้านี้เนี่ยจะเป็นโซนที่อันตรายครับให้ระวังตัวด้วยนะพนันกับผมไหมแม่งมีผี 100% แล้วคือมันไม่มีใครเดินกับผมด้วยเนี่ยประเด็นเนี่ยแต่กูมีมีดกูซื้อมีดมาเพื่อฟันไก่แต่กูจะฟันพวกมึงเนี่ยเข้ามาเถอะไอ้น้องเอ้ยโอ้ยมีรีวิวน้ำด้วยว่ะอุ้ยเฮียมึงสังเกตต้องกินน้ำด้วยคุณผู้ชม โอเค โอ้อาหารจะหมดด้วยโอ้ชีวิต การผจญภัยของผม กินไก่ไม่ได้ กูกินไก่ไม่ได้ครับแล้วกูฆ่ามันมาทำไมเนี่ย ไปตามทางครับ ไปตามทางพอครับผมเชี่ยมันมีทางลัดไปทางนู้นด้วยว่ะ แล้วทางนี้ควรไปดีไหมเนี่ย เลือกไม่ถูกเลยครับว่าจะไปทางไหนดีวะ ทางนี้ดูเป็นเหมืองนะป้ามันบอกว่าทางนี้คือเหมืองอะงั้นเราไปทางนี้แล้วกัน โอ้โหบรรยากาศดูน่าย้อนกลับมากเลยตอนนี้มาจะมาทำไมไม่ไปทางเมื่อกี้วะโอ้แล้วคืออะไรเนี่ยไฟดับเหรอทำไมชอบไปทางอื่นวะไปตามทางก็จบแล้ว เชี่ยนี่มันคือเหมืองร้างว่ะคุณผู้ชม ผมมาถูกทางเปล่าวะ เหมือนผมกำลังจะเอาตัวเองเข้าไปเจอสิ่งที่มันอันตรายมากกว่าเดิมยังไงก็ไม่รู้วะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ แล้วเราควรไปทางไหนวะเนี่ย ทางนู้นเหรอมั้ง มันน่าจะต้องไปทางนี้แหละ มันไม่มีผี อย่าไปกลัว ไปกันต่อ โอ้มันเตือนให้ผมหาอะไรกินแล้วป่ะครับนึง ดูเหมือนผมกินนี้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยกินเห็ดได้กินเห็ดได้ เฮ้ยเราเก็บเห็ดได้ แล้วผมเหมือนได้ยินเสียง
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้
อะไรสักอย่างเฮ้ยโอ้โหกลัวแล้ว โอ้โหกลัวแล้วกูได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเฮียไปโก้ข้าวต้มมัดเฮียมันขัดจังหวะนะครับ กูไม่ได้กลัวมึงหรอกกูกลัวข้าวกูหมดตัวเนี่ย กิน กินกันกินกันกินกัน What the fuck มันคือเห็ดตดเหรอกูกินเห็ดแล้วมันปวดตดเหรอคุณผู้ชมชิบหายแล้วเห็ดพิษ โอ้โหเจริญละ เหี้ยมึงตายเพราะผีดีกว่ามั้งกูว่าเหี้ยชีวิตโอ้โห กินอะไรเข้าไปไม่ยอมกินนะครับ ไก่ที่ฆ่ามาก็แดกไม่ได้เป็นไก่ดิบนะครับโอ้ ชีวิต เหี้ยเจอผีหลอกอีก ข้าวก็หิวผีก็จะหลอก เฮ้ยมึงไม่บอกเป็นนักผจญภัยจริงๆวะไอ้น้องเอ้ยโอเค รีบออกจากที่นี่ดีกว่าคุณผู้ชมแม่งไม่ปลอดภัยละ โอเค หวังว่าจะไม่มีผีหลอกอยู่นะ ขยันโผล่มาเหลือเกินนะครับ ใช่ไหมได้ยินเหมือนเสียงไก่ว่ะคุณผู้ชม เหมือนได้ยินเสียงลูกเจี๊ยบนะเอาจริงปะ ไม่รู้หูฝาดหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นวิญญาณไก่ ที่มันไล่หลอกหลอนผมอยู่ก็ได้ แกฆ่าแม่ฉัน แกฆ่าแม่ฉันจิ๊บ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 โอเค ออกไปได้กูจะไปตีกรุงศรีนะครับ เพราะกสิกรปิดไม่ใช่ธนาคารนี่โอเค เจอไก่ พันไปหนึ่งที โอเคครับงั้นผมว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดดิ่งจอดีมาเธอฟักเกอร์ด้วยนะ สวัสดีครับ